พร้อมๆกับวิเคราะห์กันต่อไปนะครับว่าถ้าคุณ thaksin ใช้ล็อบบี้ยิสต์จ้างล็อบบี้ยิสต์จ้างบริษัท พี อาร์ เพื่อเข้าถึงสื่อต่างประเทศเพื่อเข้าถึงสื่อสากล เพื่อเข้าถึงบุคคลต่างๆในเวทีโลกเนี่ย แล้วเราจะอธิบายความเลวร้ายของระบอบ thaksin ที่เป็นที่มาของการยึดอำนาจเนี่ย ด้วยวิธีการเดียวกันได้หรือไม่เราจะเข้าถึงสื่อสากลเราจะเข้าถึงเวทีระหว่างประเทศเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับวันนี้เรามีมุมมองทั้งสื่อสารมวลชนแล้วก็มุมมองของนักการเมืองที่ก็เคยทำงานด้านสื่อสารมวลชนนะครับท่านแรกนะครับนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยคุณตะเกิงสมทรัพย์ครับสวัสดีครับคุณตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และอีกท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานคณะทำงานติดตามตรวจสอบการทุจริต corrupt ชันพรรคประชาธิปัตย์คุณอลงกรณ์พลบุตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณอลงกรณ์ได้พูดถึงเมนู corrupt ชันระบอบ thaksin ด้วยนะฮะกำลังจะเปิดตัวใช่ไหม
ครับ
ครับถามทั้งสองท่านก่อนว่า เนื้อหาที่คุณ thaksin ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ อาซาฮีกับเกียวโตเนี่ย เมื่อเทียบกับที่ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอันหลังนี่รู้สึกจะหนักหน่วงรุนแรงกว่าเยอะเลยนะฮะ คุณอลงกรณ์ฮะ
ความจริงก็ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่า หลังจากที่ทางหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ได้เปิดเผยออกมาว่า อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ว่าจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ ชั้นนำของสหรัฐอเมริกา
ครับ
รวมไปถึงการที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยได้เปิดเผยว่านอกจากการจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ชั้นนำของอเมริกาแล้วเนี่ยก็มีการจ้างบริษัท พี อาร์ อีกแห่งหนึ่งชื่อว่า อาเดอร์แมนนะครับ ที่บอกไม่เหนือความคาดหมายเพราะว่า สิ่งที่คุณ thaksin พูดมาตลอดว่าหยุด แล้วก็ยังไม่คิดกลับเมืองไทยนั้นเนี่ย มันไม่เป็นความจริง หลังจากที่ข่าวเรื่องการจ้างล็อบบี้ยิสต์ปรากฏออกมา ซึ่งทำให้เราได้เข้าใจว่าโดยแท้ที่จริงเนี่ย ทุกอย่างที่ปรากฏไม่ว่าการเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้ การให้สัมภาษณ์ในลักษณะ จากเบามาหนักเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
เบาไปหาหนักเรื่อยๆ
เบาไปหาหนักเรื่อยๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นการวางแผนทั้งสิ้นอย่างเป็นขั้นตอนโดยบริษัท พี อาร์ และบริษัทล็อบบี้ยิสต์
กำหนดตารางกำหนดวาระไว้ให้
ถูกต้องและต้องเข้าใจว่า
ครับ
อดีตนายกเนี่ยเป็นนักการตลาด เป็นนักประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น สิ่งใดที่พูดออกมาเนี่ย นั่นหมายความว่ามีการกำหนดไว้แล้วเห็นว่าการให้สัมภาษณ์ในช่วงต้นๆก็จะไม่ค่อยจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่ เกี่ยวกับเรื่องคมช.ก็ดีเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศก็ดี แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเริ่มแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านสื่อในระดับสากลมากขึ้นเช่น ซี เอ็น เอ็น
ครับ
หรือว่าหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่อย่าง อาซาฮิชิมบุนของญี่ปุ่นเป็นต้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ย มีเป้าหมายอะไรแต่ว่าเมื่อเราได้ไปตรวจสอบ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณกอบศักดิ์สภาวสุซึ่งเป็น กรรมการบริหารพรรคแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตาม เรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับ ได้พบหลักฐาน ว่า จริงๆแล้วเนี่ย การจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์นั้นเนี่ย มีการจ้างบริษัทนี้เนี่ยอยู่สองรายการ หนึ่งก็คือบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น
ครับ
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนที่มีการล็อบบี้เกี่ยวกับดาวเทียม ไอ พี Star
อ๋อชิน
นะครับ
Satellite ชินแซท
ชิน Satellite สองก็คือว่า คุณทักษิณเอง เนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า เรื่อยมา
ครับ
ได้จ้างบริษัท บี จี อาร์ หรือว่า Barber Griffith and Rogers นะครับ
หลังถูกยึดอำนาจประมาณสองเดือน
ครับ
กันยาตุลาพฤศจิกาครับ
แล้วก็ปรากฏว่า ในการว่าจ้างดังกล่าวเนี่ย ระบุไว้ ว่าฐานะของผู้ว่าจ้างเนี่ยจะทำ ในฐานะที่เป็นผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยในเอเชีย ระบุไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่ไม่แปลกใจเพราะว่าเรารู้ ประเด็น ตรงนี้
เดี๋ยวนะเขาใช้คำว่าเขาใช้คำว่าผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยในเอเชียเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณ ใช่ เขาบอกว่าระบุว่าลูกค้าคือทักษิณชินวัตรเนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไร
ครับ
มีฐานะเป็นอย่างไร
อืม
ก็ระบุว่าเป็นผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยในเอเชีย
เป็นฐานะที่คุณทักษิณในฐานะลูกค้าเนี่ยอ้างอย่างนั้นหรือเปล่า
อ้างอย่างนั้น
อ้างอย่างนั้น
นะครับแล้วก็แล้วก็ทาง
เคลมไปอย่างนั้นครับ
บริษัท Lobbyist บี จี อาร์ เนี่ยตัวผู้บริหารก็ออกมายอมรับว่าเป้าหมายของการว่าจ้างคือทำให้คุณทักษิณกลับมาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง งาน รับเนี่ยเห็นว่าที่เห็นว่าตัวเอง แล้วก็ถูกยึดอำนาจ
สคริปต์เนี่ยถึงขั้นเขาเขาเขียนให้ด้วยหรือเปล่าครับ
โดยทหาร อ๋อแน่นอนครับพวกนี้นี่เป็นบทก็เหมือนบริษัทโฆษณาในประเทศไทย เขาจะต้องกำหนดแนว แล้วก็กำหนดถึงรายละเอียดของสคริปต์แล้วก็แล้วก็อีเวนต์ต่างๆพูดง่ายๆคือจะไปปรากฏตัวที่ไหนเชิญสื่อไหนมาสัมภาษณ์อันนี้ต้องยอมรับว่า คุณทักษิณเนี่ยมีเงินมาก
ครับ
จะทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นกับว่า ผมถือว่าตรงนี้เป็นเกมอำนาจนะเป็นเกมที่คุณทักษิณเนี่ยหลังชนฝาละ ไหนจะโดนคดีทุจริต ไหนทั้งภรรยาลูกเต้า วงวานว่านเครือเนี่ย โดนคอรสเนี่ยได้ระบุความผิดถึงขั้นเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ ว่ามีความผิดข้อหาอะไรบ้างเช่นในเรื่องการทุจริต ซี ที เอ็กซ์ ก็ดีหรือเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีก็ดีเรื่องการซุกหุ้นขายหุ้นแบบผิดกฎหมายก็ดีหรือ มี นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยขั้นตอนต่อไปครส.ได้สรุป เมื่อเปิดโอกาสชั้นไต่สวนให้ชี้แจงแล้วเนี่ยถ้าชี้แจงไม่ได้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการสรุปว่ามีความผิดและอายัดทรัพย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงเคยวิเคราะห์ตอนปลายปีไง ศูนย์เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยจะแรงมาก อดีตนายกต้องต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อตัวเองแต่ว่าโดยแท้ที่จริงเนี่ยเดิมพันที่เกิดผลกระทบคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เริ่มมีปัญหา นี่กำลังจะภัยไทย คุ้มไหมกับการ ด้วยสิ่งเหล่านี้แต่ว่าภาพลักษณ์ จุดอ่อน และจุดแข็งของตัวเพราะว่าในระดับสากลเนี่ยนะ ประเทศที่ถูกยึดอำนาจ ครองโดย โดยโดยคณะทหารที่มาจากการยึดอำนาจเนี่ย ต้องยอมรับว่าในระดับสากลเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับหรอกเพราะเขาถึงบอกเวลาที่ไปจ้าง บี จี อาร์ ไงระบุเลยว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยในเอเชียทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นเผด็จการ โดยอาศัยระบบรัฐสภาของไทยนะครับ
แต่ล่าสุดบอกว่าการยึดอำนาจนี่คือการปล้นรัฐธรรมนูญ แต่บางฝ่ายก็ให้ข้อมูลบอกว่าจริงๆรัฐธรรมนูญโดนปล้นมานานละ
ก็คุณ thaksin เป็นคนปล้นไปนานแล้วแล้วก็เป็นคนที่ใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือ ในการแสวงประโยชน์ในการฉ้อฉลอำนาจนะครับแล้วก็ ไม่ใช่เป็นนักประชาธิปไตยเลย เพราะว่าตลอดเวลาที่เราอยู่มาเนี่ย คุณ thaksin ไม่ได้แสดงความเป็นประชาธิปไตย แม้แต่ตอนเกิดวิกฤตตอนที่ไปขายหุ้นให้กับเทมาเซก เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเนี่ยตอนนั้นเริ่มวิกฤตแล้วเป็นฟางเส้นสุดท้ายสาธารณชนเริ่มเสื่อมศรัทธาเรียกหาความรับผิดชอบของผู้นำที่ไร้คุณธรรมนะครับ สภาเองก็ต้องการที่ให้เป็นเวทีแก้ปัญหา คุณ thaksin ยุบซะเลย หลีกหนีมาตลอดแม้แต่กระทู้ไม่เคยเข้าไปตอบ ดังนั้นเนี่ยผมถือว่า คุณ thaksin ไม่มีสิทธิ์จะอ้าง ในเรื่องของความเป็นนักประชาธิปไตย ไปวิจารณ์คนอื่นว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย
เดี๋ยวจะกลับมาถามคุณลงกรว่าแล้วคมช.รัฐบาล หรือนักสื่อสารมวลชนทั้งหลายเนี่ยควรจะใช้วิธีการไหนในการที่จะเข้าถึง สื่อสากลเข้าถึงเวทีสากลในการเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งความเลวร้ายของระบอบ thaksin ต่างๆเนี่ยออกไปสู่เวทีสากลบ้างนะฮะ คุณทะเกิงฮะในฐานะนักสื่อสารมวลชนมองเอาเฉพาะในเรื่องของข้อความก่อนแมสเสจที่คุณ thaksin พยายาม ผ่านสื่อในต่างประเทศเนี่ย
คือก็ได้มีการพูดกันนะฮะว่าคุณ thaksin เนี่ยยกระดับการ ใช้ความสามารถของความเป็นนักประชาสัมพันธ์เนี่ย